อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดลองสร้างแอปพลิเคชันนะครับ โดยการจำลองการเล่นเกม hilo นะครับ ซึ่งหลักการของแอปนี้ก็คือ เราจะวาดรูป hilo นะครับหน้าที่ สี่ ทั้งหมด สาม อันไว้ที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือ จากนั้นถ้าเราเขย่าที่โทรศัพท์มือถือ ลูกเต๋าก็จะเปลี่ยนหน้าโดยการสุ่มครับเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยนะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเว็บ AI2 มาแล้วนะครับ เราก็ไปที่ Start New Project นะครับ ตั้งชื่อโปรเจกต์นะครับ ซึ่งโปรเจกต์นี้มันจะแสดงสัมพันธ์กับที่ในโทรศัพท์มือถือเราด้วยนะครับกดปุ่มโอเค รอสักครู่นะครับ ระบบจะทำการเปิดหน้าต่างขึ้นมาให้นะครับ ซึ่งหน้าต่างตัวนี้ default ของมันจะเป็นหน้าหน้าต่างแนวตั้ง ซึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยที่ไปที่แท็บ Property นะครับ ตรงอของสกรีนหนึ่งนะครับ จากนั้นเลื่อนมานะครับหาคำว่า Screen นะครับ เลือกเป็น Landscape นะครับ จากนั้นทำการปิดปิดโชว์ status bar ก็คือโชว์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ title visible นะครับ ก็คือด้านบนนะครับ แท็บ title bar ด้านบน หลังจากนั้นเราก็จะทำการสร้างหน้าต่างขึ้นมานะครับ สร้างตารางขึ้นมา โดยวิธีการสร้างตารางนะครับ หลักง่ายๆ คือไปที่แท็บชื่อว่า layout นะครับ layout ตัวนี้จะมีด้วยกันหลายอย่างนะครับ แต่ที่ใช้งานได้ง่ายนะครับ ก็คือสร้าง layout แนวนอน horizontal กับสร้าง layout แนวตั้งนะครับ vertical นะในที่นี้ผมเอาแนวนอนมาวางนะครับ วิธีการลากก็คือคลิกค้างไว้แล้วก็ลากมาปล่อยนะครับ ในที่นี้ผมใช้ horizontal สองตัวนะครับเพื่อจะได้สร้างหน้าต่างแนวนอนนะครับสองแถว จากนั้นคลิกที่ horizontal ตัวแรก เลือก Height เป็น fill parent แล้วก็ weight เป็น fill parent เช่นกันนะครับ ตัวนี้จะทำการล็อกหน้าจอนะครับ ไม่ว่าหน้าจอโทรศัพท์มือถือ หรือแท็บเล็ตจะมีขนาดใหญ่ขนาดไหนนะครับ มันก็จะขยายเต็มหน้าจอให้ ทั้งสองอันนะครับ horizontal นี่สองก็เช่นกัน Height เป็น fill parent นะครับ กางจนเต็ม แล้วก็ weight เป็น fill parent ด้วย ก็คือขยายจนเต็ม จะได้สองแถวขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็เอา vertical มาวาง หก ตัวนะครับ แถวละ สาม vertical นี้จะแสดงผลเป็นแนวตั้ง นะครับ สอง แล้วก็สาม จากนั้นทำเหมือนกับ horizontal ก็คือ height เป็น fill parent แล้วก็ weight เป็น fill parent เช่นกัน เราจะทำทั้งหมด หก อันนะครับ หก ตาราง หก ช่อง นะครับ เพื่อจะ ทำให้มันยืดหยุ่นขึ้นนะครับ โทรศัพท์จอเล็ก หน้าต่างตัวนี้ก็จะเล็กตาม นะครับ โดยคงสภาพตัวนี้ไว้เช่นเดิม นะครับ จะแตกต่างจากที่เราไม่ได้เอา layout มาวางนะครับ หน้าต่างก็จะเปลี่ยนไป นะครับ แต่ถ้าเราเอา layout มาวางหน้าต่างก็จะถูกล็อกคงสภาพเดิมอย่างนี้ตลอด ตอนนี้เราจะได้ ทั้งหมด หก ช่องนะครับ เราก็จะสามารถนำอุปกรณ์ต่างๆมาวางไว้ได้นะครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็ไปที่ User Interface นะครับ เพื่อนำปุ่มมาวาง นะครับ ปุ่ม Button ผมจะวางไว้ที่ช่องที่ สอง สี่ แล้วก็ หก นะครับ หลังจากนั้นวางเสร็จแล้วเราก็จะต้องทำการนำรูปภาพเข้ามาไว้ในแอปของเรา วิธีการก็คือไปที่หน้าต่าง Media นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ Media จะมีปุ่มชื่อว่า Upload File กดปุ่ม Upload File จากนั้นก็เลือกไฟล์ นะครับ ในที่นี้ผมเตรียมรูป หน้าลูกเต๋ามาแล้วนะครับ อยู่ในสื่อ hilo นะครับ เราก็ทำการแทรกทีละหนึ่งไฟล์นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ หน้าไฟล์ชื่อว่า หนึ่ง สอง เอามาให้ครบทุกอันนะครับ สี่ พี เอ็น จี ห้า พี เอ็น จี หก พี เอ็น จี และสุดท้ายเสียงแก้ว นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค หลังจากนั้นเรามาใส่รูปภาพให้กับปุ่มนะครับ อันดับแรกเราจะต้องจัดกลางให้ปุ่มอยู่ตรงกลางของตาราง วิธีทำก็คือคลิกที่ตาราง นะครับ คลิกที่ตาราง หรือ ไปที่ vertical สอง นะครับ หลังจากนั้น เราก็ตั้งค่า นะครับ Align Horizontal เป็น Center Align Vertical เป็น Center ทั้งคู่นะครับทำทั้งหมด สาม ช่องนะครับ ช่องที่ สอง และช่องที่ สี่ และช่องที่ หก นะครับ เพื่อจะได้ให้ปุ่มอยู่ตรงกลาง จากนั้นเราจะมาใส่รูปให้ปุ่มนะครับ คลิกที่ปุ่ม button หนึ่ง เลื่อนลงมาข้างล่าง จะมีคำว่า text นะครับ text from button หนึ่งนะครับ จะสังเกตอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้แล้วก็คลุมแล้วก็ลบออกไป จากนั้นที่ image นะครับ มันจะมีคำว่า none อยู่ เราคลิกแล้วเลือก สี่ พี เอ็น จี กดโอเค เห็นได้ว่าภาพจะใหญ่เกินไปนะครับ ใหญ่กว่าตาราง ดังนั้นแล้วก็ height ในที่นี้ผมตั้งเป็น หนึ่งร้อย พิกเซลนะครับ weight ก็เป็น หนึ่งร้อย พิกเซล ทำทั้งหมด สาม ลูกนะครับ image เป็น สี่ พี เอ็น จี นะครับ height เป็น หนึ่งร้อย แล้วก็ weight ก็เป็น หนึ่งร้อย image สี่ พี เอ็น จี height หนึ่งร้อย แล้วก็ weight หนึ่งร้อย อ่าตอนนี้เราจะได้รูปร่างจะเป็นแบบนี้นะครับ เรียงกันเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ทุกลูกเต๋าจะขึ้นต้นด้วยหน้าสี่ จากนั้น ตอนเขย่าเราจะให้มีเสียงเกิดขึ้น แล้วก็ต้องดึง Object เล่นเสียงมา จะอยู่ในส่วนของ Media แท็บ Media นะครับ เราจะใช้คำว่า Sound ครับ ดึง Sound โยนลงมาที่หน้าจอนะครับ ตอนนี้จะวิ่งมาอยู่ข้างล่างแล้ว ที่หน้า Property นะครับ Sound หนึ่งนะครับ คลิกที่ Sound หนึ่ง Property จะขึ้น Sound หนึ่งนะครับ Source ของมันตอนนี้เป็น None อยู่ เราก็ทำการเลือกไฟล์เสียงนะครับที่เรา Import เข้ามานะครับ ไฟล์เสียงเป็น เอ็ม พี สาม กดปุ่มโอเค จากนั้นเราก็ตั้งค่าเซ็นเซอร์เมื่อเขย่าโทรศัพท์มือถือนะครับ เราต้องใช้เซ็นเซอร์การเขย่านะครับ เราก็ไปดูที่แท็บเซ็นเซอร์ด้านซ้ายมือนะครับเซ็นเซอร์นะครับ เราก็ใช้เซ็นเซอร์การเขย่าตัวนี้นะครับ ลากมาวางไว้ตรงกลางหน้าจอ นะครับ เราสามารถว่าตั้งได้ว่าเซ็นเซอร์นะครับจะ sensitive ขนาดไหนเขย่าแรงเขย่าค่อย ในที่นี้ตั้งแบบปกติที่มันมาให้นะครับ ตอนนี้เราก็จะพร้อมในการเขียนบล็อกกันแล้วต่อบล็อกนะครับ ตอนนี้จะเสร็จสิ้นในส่วนของหน้าจอการตั้งค่านะครับ แต่เราจะต้องจำก่อนนะครับ ลูกนี้ชื่อว่า button หนึ่ง ลูกนี้ button สอง และลูกนี้ button สามนะครับ เราจะอ้างอิงในการเขียนบล็อกนะครับ วิธีการเขียนบล็อกก็คือไปที่ปุ่มบล็อก ภายหลังจากที่เราออกแบบหน้าจอแล้วเราจะมาทำการต่อบล็อกโค้ดนะครับ ซึ่งอันดับแรกเลยเราจะต้องกำหนดตัวแปร ตัวแปรให้กับลูกเต๋าแต่ละลูกนะครับ ซึ่งการกำหนดตัวแปรนั้นเราจะไปที่ variable นะครับ ในแถบของ variable เราจะมีการประกาศค่าตัวแปรขึ้นมานะครับ ตรงนี้แล้วก็ลากมาวาง ตั้งชื่อตัวแปรนะครับ ในที่นี้ลูกเต๋าลูกแรกผมให้ชื่อว่า คิว หนึ่ง นะครับ คิว หนึ่ง คิว หนึ่ง นี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ ผมกำหนดให้ คิว หนึ่ง เริ่มต้นที่ศูนย์ก่อนนะครับ เช่นกันนะครับทำอีกสองลูก หลักการง่ายๆก็คือคลิกขวาเลือก duplicate นะครับ ตั้งเป็น คิว สอง แล้วก็ duplicate อีกครั้งหนึ่ง เป็น คิว สาม นะครับ ตอนนี้ตัวแปรทั้งหมดนี้จะมีค่าเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ เมื่อเริ่มโปรแกรมแล้วตัวแปรจะมีเลขศูนย์ทั้งหมด จากนั้นเราก็เลือกเซนเซอร์ชื่อว่านะครับตรวจสอบการเขย่านะครับ ตัวนี้ when นะครับ เมื่อมีการเขย่าขึ้นมานะครับ เมื่อมีการเขย่าแล้วให้เล่นเสียง เราก็ไปที่ sound หนึ่ง call sound หนึ่ง play ให้เล่นเสียงนะครับ จากนั้นเราจะกำหนดค่าตัวแปรลูกเต๋าลูกที่หนึ่งเมื่อมีการเขย่าเกิดขึ้น ให้ลูกเต๋าทำการสุ่มสุ่มค่า variable set นะครับ set คิว หนึ่ง นะเป็นการกำหนดค่าให้ คิว หนึ่ง ทำอะไรนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกคำสั่งการสุ่มค่า การคำสั่งการสุ่มค่าจะอยู่ในส่วนของ math นะครับ ชื่อว่า random นะครับ math ชื่อว่า random นะครับ random integer for หนึ่งนะครับ ลูกเต๋ามันมีอยู่หกหน้า ดังนั้นเราก็สุ่มตั้งแต่หน้าที่หนึ่งถึงหน้าที่หก เรามาต่อกันอย่างนี้ หมายความว่าเมื่อเราเขย่าโทรศัพท์มือถือ มันจะเล่นเสียง หลังจากเล่นเสียงเสร็จ จะทำการสุ่มค่าตัวแปรตั้งแต่หนึ่งถึงหก เอามาเก็บไว้ในตัวแปร คิว หนึ่ง นะครับ เราก็ทำทั้งหมด สาม ลูกเหมือนกัน วิธีการก็คือคลิกขวาเลือก Duplicate อีกครั้งนะครับ เปลี่ยนเป็น คิว สอง และ Duplicate เปลี่ยนเป็น คิว สาม มาวางนะครับ ตอนนี้เราจะได้คำสั่งครบหมดแล้วคือลูกเต๋าลูกที่หนึ่งถึงสามจะมีการสุ่มเลข สุ่มเลขเสร็จเราก็จะมาเปลี่ยนหน้าของปุ่มนะครับ โดยเปลี่ยนตามเลขที่ทำการสุ่มนะครับ เราไปที่ button หนึ่งก่อน เปลี่ยนรูปภาพเราจะใช้คำสั่ง set button หนึ่ง dot image to นะครับ set button หนึ่ง dot image นะครับ to จะเห็นได้ว่าถ้าเรากลับที่หน้าจอดีไซน์ ไฟล์รูปภาพเราจะมี หนึ่ง จุด พี เอ็น จี ถึง หก จุด พี เอ็น จี ดังนั้นเราจะต้องทำการดึงรูปภาพเข้ามา กับที่หน้าบล็อกเหมือนเดิมนะครับ เราก็ทำการ join นะครับ ในหัวข้อของ text เลือก join เป็นการผสมค่า ระหว่างตัวหนังสือที่เรานำเข้ามานะครับ join get ตัวแปรหนึ่งรวมนะครับ รวมกับอะไร รวมกับ text จุด พี เอ็น จี หมายความว่าถ้าตัวแปรหนึ่งสุ่มได้เลขอะไรก็ตาม ให้ต่อท้ายด้วยจุด พี เอ็น จี นะครับ ให้มันต่อท้ายด้วยจุด พี เอ็น จี หมายความว่ามันจะทำการดึงรูปภาพ หนึ่งถึงหก เข้ามานะครับ ถ้าสุ่มได้เลขอะไร มันจะต่อท้ายด้วยจุด พี เอ็น จี แล้วก็จะทำการดึงรูปภาพเข้ามาใส่นะครับ เราทำทั้งหมด สาม อัน button สอง ให้เลือกเป็น คิว สอง มาต่อ button สาม เลือก คิว สาม เอามาต่อ อ่า ตอนนี้คำสั่งการเขย่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเขย่าเล่นเสียงสุ่มตัวแปรนะครับศูนย์ถึงหนึ่งถึงหกมาเก็บไว้ในตัวแปรแต่ละตัว จากนั้นทำการเปลี่ยนปุ่มลูกเต๋านะครับตามหน้าที่สุ่ม แต่ถ้าเราต้องการจะให้กลับมาสู่หน้าจอหน้าสี่เหมือนเดิมทั้งหมด ผมก็ใช้คำสั่งว่า เมื่อกดปุ่มหนึ่งนะครับ when button หนึ่งคลิกนะเมื่อกดปุ่มหนึ่งแล้ว ให้ปุ่มหนึ่งถึงสามเปลี่ยนหน้าคืนนะครับปุ่มโทษนั้นต้องเป็น image นะครับ เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ คลิก คลิกที่ช่อง text นะครับ หากล่องข้อความธรรมดา มาใส่พิมพ์เลข สี่ จุด พี เอ็น จี หมายความว่าถ้าเรากดลูกเต๋าลูกแรกแล้ว มันจะกลับมาที่หน้าสี่เหมือนเดิม เราก็ทำทั้งสามปุ่มนะครับ เมื่อกดปุ่มหนึ่งแล้วทุกหน้าจะกลับมาที่สี่เหมือนเดิมหมด เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเกมการสร้าง hilo แบบง่ายๆ เดี๋ยวเราจะมาลองทดลองเชื่อมต่อดูกับโทรศัพท์มือถือนะครับ